แซนด์วิชคัตสึกุ้งจาก CP N Battle by KTB Net Bank
แลคตาซอย มาแล้วครับคุณผู้ชมผมเชื่อว่าหลายหลายคนต้องเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองนะครับลืมมือถือลืมเอกสาร หาของไม่เจอไม่รู้เอาไว้ที่ไหนนะครับ อย่างแจ็คก็ลืมมาเป็นพิธีกรรายการเช้า ในเช้าวันนี้พูดเล่นนะฮะแจ็คไปถ่ายหนังนะครับ อาการขี้ลืมเราคงเป็นกันบ้างแหละครับ แต่ปล่อยนานๆไปไม่ดีนะครับ สมองของเราเนี่ยต้องบำรุงกันบ้าง จะบำรุงสมองกันยังไงเนี่ยต้องถามคุณหมอดีกว่านะครับ ขอต้อนรับคุณหมอกอล์ฟนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลอรุณสวัสดิ์ครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับพี่ดีสวัสดีครับ
นี่ต้องขอบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยมีวิธีบำบัดมากมาย คุณได้ร่วมเล่นเกมโชว์เยอะมากเลยใช่ไหม
ครับประมาณ40แล้วครับ
แล้วก็ enjoy กับมัน
<laughs> Enjoy ครับ
ชีวิตก็เลยมีความสุข
วันนี้ก็เลยไม่ขี้ลืมนะครับมาออกรายการพี่วู้ดดี้ต้องมาให้ได้นี่
เอางี้ดีกว่าที่เราลืมกันเนี่ยเกี่ยวกับสมองยังไงฮะ
<laughs> ครับ คืออย่างนี้ครับคือความจำของเราเนี่ยนะครับมันมี2แบบนะครับเป็นระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ ระยะ
short term กับ long term
ใช่ครับระยะสั้นนี่คืออยู่ได้ไม่เกิน60วินาทีจำได้3-7เรื่องแต่ระยะยาว
ครับ ครับ ครับเช่นเบอร์มือถือชื่อคน
ใช่ชื่อเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับชื่อกิ๊กแต่ถ้าชื่อแฟนนี่ต้องเป็นระยะยาวนะครับ
อ่า อ่า อ่า
ถ้าระยะยาวนะครับก็จะจำได้ประมาณเป็นเดือนเป็นปีเลยนะครับซึ่ง
ครับเช่ นระยะยาว
อันนี้ก็อย่างเช่นเรื่องของการทำงานอาชีพการขับรถวิธีต่างๆทีนี้พอเราเนี่ยนะครับไม่มีสมาธิไม่จดจ่อไม่ตั้งใจกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับอันนั้นก็จะผ่านมาเป็นความจำระยะสั้นซึ่งไม่นานนะครับเราก็จะลืมมันไป
อ่า ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเราเครียดวิตกกังวล ซึมเศร้าเหนื่อยเพลียหรือได้รับมลพิษต่างๆเนี่ยก็ยิ่งทำให้สมองเราขี้ลืมง่ายขึ้นไปอีก
นั่นคือเหตุผลที่สมมติว่าวันนี้ผมทำงานหนัก
ครับ
มากทั้งวันและช่วงเย็นแล้วกำลังจะคุยสมมติทีมงานพูดถึงเรื่องแขกในวันพรุ่งนี้ ผมจำไม่ค่อยได้เพราะว่าสมองมันล้าแล้ว
จำไม่ได้ล้าแล้วครับ ใช่เหนื่อยเพลียไปแล้วทำให้การทำงานของสมองเนี่ยไม่ดีละออกซิเจนไปสมองไม่เพียงพอแล้วครับ
อืม
คือสมองเนี่ยนะครับก็เหมือนกับร่างกายเราร่างกายเนี่ยต้องการอาหารที่เหมาะสมและมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ไปบำรุงร่างกาย
ครับ
สมองก็ต้องการสารอาหารเหมือนกันทำให้สมองได้อิ่มครับ
สมองต้องอิ่มด้วย
ใช่ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงมันจะอิ่มเมื่อไหร่นะ
คือสมองอิ่มเนี่ยนะครับก็คือสมองที่ได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับกรดอะมิโนที่จำเป็นนะครับ18
ครับ
ชนิดนะฮะหรือเลซิตินนะครับวิตามิน
ครับ
B รวมนะครับน้ำมันปลารวมไปถึงการที่พักผ่อนให้เพียงพอไม่นอนดึกรับประทานอาหารที่ดีกินผักเยอะๆออกกำลังกายคลายความเครียด
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละทำให้เราไม่หลงลืมนะครับแล้วก็สมาธิดีจำได้ง่ายนะครับ
มีวิธีการฝึกง่ายๆไหมเขาบอกว่ามันจะมีเหมือนเกมเล่นเกมจับคู่ใช่ไหม
จริงๆตัวผมเองนะครับผมใช้ในการฝึกความจำก็คือการเล่นเกมปริศนา
ยังไงฮะยังไง
อย่างเช่นเวลาที่เราเครียดๆหรือเคสคนไข้ที่เหนื่อยๆหนักๆมาเคสนี้เพิ่งถอนหายใจไปเพราะมันยากเหลือเกินพอมาเคสต่อไปก่อนจะตั้งสมาธิตั้งสติรับกับเขาเนี่ยผมเล่นเกมปริศนาง่ายๆสักเกมหนึ่งเช่นเกมหาตัวเลขเกม
ครับ
crossword หรืออะไรสักอย่างซูโดกุได้ครับ
ซูโดกุ ครับ
เดี๋ยวนี้มีเกมที่แบบยากๆมากๆนะครับซูโดกุก็แบบ
ครับ
advance เข้าไปอีกนะฮะก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า การที่ผมประสบความสำเร็จกับการชนะเกมเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นเหมือนกำลังใจให้ตัวเอง
มาเดี๋ยวก่อนแล้วมันจะช่วยสมองยังไงฮะ
แน่นอนครับการที่เราใช้เขาบ่อยๆฝึกเขาบ่อยๆถึงแม้ในขณะที่เราพักเราก็ยังใช้เขาอยู่เนี่ยนะครับทำให้เขาจะรู้สึกกระฉับกระเฉงว่องไวแล้วก็มีสมาธิในการจดจ่อกับสิ่งใหม่ๆที่เรียนรู้เข้ามาใหม่ได้มากขึ้น
เอาใหม่นะตอนนี้สับสนนิดนึง
ครับ
สมองสมมุติว่าเรา ใช้การเยอะมาตลอดทั้งวันแต่ก็ไม่ได้แปลว่าสมองจะปิด
ไม่ปิดครับเวลานอนสมองก็ยังทำงานอยู่
ยังใช้การได้อีก สมองนี่ใช้การตลอดเวลาถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยและล้าแต่ถ้าเกิดว่าระหว่างช่วงที่คุณบอกว่าพักเนี่ยก็สามารถใช้การในการเล่นเกมได้เหมือนกัน
ครับผม พักด้วยการที่ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสมองไม่ใช่พักด้วยการไปดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ซึ่งทำร้ายสมองนะครับ
อ๋อ
ระบบไหลเวียนไม่ดีออกซิเจนไม่ดีเลือดไม่ดีไปอุดตันเกิดอัลไซเมอร์ก่อนวัย
บางคนเขาบอกว่าเครียดมาทั้งวันแล้วผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนตอนเย็นชิลพักเลยสูบบุหรี่กินเหล้าผ่อนคลายอันนั้นคือทำร้ายสมอง
ครับ ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าทำให้หลอดเลือดไปอุดตันอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นได้ก่อนวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวนี้ 30-40 ปีเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์กันแล้ว
ครับ
โดยเริ่มจากการที่เราลืมเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆ
ครับ
หรือว่าพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆกับคนหลายๆคนอันนี้คืออาการเริ่มต้น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเวลาคนเราอายุมากขึ้นอย่างผมเริ่มสังเกตแล้วบางทีจำอะไรไม่ค่อยได้ไหว
ครับ
คือเหมือนกับไม่เหมือนสมัยก่อนมันเหมือนไม่ fresh อะ
คือวิธีจำง่ายที่สุดถ้าตอนนี้ยังจำไม่ได้นะครับจดก่อน
ครับ
แล้วก็หาความต่อเนื่องคล้องจองกัน
ครับ
อย่างเช่นจะจำอุปกรณ์สิ่งไหนเวลาเราไปซื้อของที่ตลาดจดไว้แล้วก็เอามาท่องเป็นกลอนคล้องกันไว้
ครับ
อย่างเวลาผมมีสูตรคนไข้เวลาเป็นหวัดผมก็จะให้เขาจำสี่คำเย็นก่อฝุ่นอุ่นอย่างเงี้ยผมก็จะให้มันคล้องกันไป
เย็นเกาะฝุ่น
ใช่อุ่นครับใช่ครับก็อย่างเช่นเย็นก็คือหลีกเลี่ยงเรื่องน้ำเย็นน้ำแข็งน้ำอัดลมกรอบก็คือของปิ้งทอดย่างฝุ่นก็คือควันบุหรี่ควันธูปต่างๆให้ใส่ผ้าปิดจมูก
อุ่น อืม ครับ
ส่วนอุ่นก็คือให้ดื่มน้ำอุ่น
อย่างสมมุติว่าผมเจอคุณหมอกอล์ฟอย่างเงี้ยผมก็ต้องนึกถึงลูกกอล์ฟ
ก็สอดคล้องกันได้ ใช่ครับนึกถึงเรื่องที่คล้ายๆกันอาจจะนึกถึงการ์ตูนโดเรมอนเห็นผมอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าไปนึกถึงความสนุกสนานหัวเราะ
แล้วก็ อ่า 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 แล้วมันจะถูกฝังสู่ความจำระยะยาวเหรอครับ
ถ้าเราทบทวนมันบ่อยๆใช้สมาธิจดจ่อกับสิ่งนั้นนะครับสิ่งที่เรารับรู้เข้าไปใหม่โดยที่มีสมาธิเข้ามาร่วมด้วยมันจะกลายเป็นการจดจำที่เข้าสู่ระยะยาวครับ
ครับ ครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นทักษะในที่สุด
ใช่เป็นทักษะเหมือนการขับรถซึ่ง
ครับ
นานๆไปมันไม่ได้จดจำอยู่ที่พื้นที่เดียวของสมองมันกระจายไปอยู่หลายส่วนเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราแค่กระทบกระเทือนบางส่วนของสมองทักษะนั้นก็ยังไม่หาย
ครับ อ่า
ทีนี้ผมว่าพี่วูดดี้เนี่ยทำงานหนัก
ครับ
เครียดต้องเยอะแน่นอนผมอยากรู้เหลือเกินครับพี่วูดดี้ครับว่าพี่วูดดี้มีวิธีผ่อนคลายความเครียดหรือว่าพักผ่อนทำยังไงให้สมองมัน bright ขึ้นมาครับ
จริงๆจริงๆของวูดดี้เนี่ยถ้าไม่ได้นอนพัก
ครับ
ก็จะหาทางผ่อนคลายด้วยการอาจจะไปช้อปปิ้ง นะครับไปเดินดูของคือเดินเดินไปตามที่สาธารณะไปตามห้างจริงๆนะเพราะอยู่ในสตูดิโอหรือว่าอยู่กับทีมงานและประชุมนี่บางทีมันจะเครียดเราก็จะเดินทางออกไปตามสวนสาธารณะไปห้างบ้างนะครับแล้วก็อาจ
ใช่ครับ
พอไปปุ๊บก็จะรู้สึกเหมือนเป็นการบำบัดความเครียดได้เลย
ผมแนะนำว่าผมอยากไปด้วยแล้วก็ให้พี่วูดดี้ซื้อให้ผมบ้าง
ซื้อ ได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวันนี้ต้องขอบอกว่าเรามีตัวช่วยดีๆให้สมองอิ่มนะครับของ วู้ดดี้ เนี่ยอย่างแบนเนอร์ไบรท์นะครับเขามีกิจกรรมจำได้ดีฟรีช้อปปิ้งกับ Banner Bright นะฮะมาช่วยคลายเครียดกันด้วยนะครับแค่เข้าไปกรอกรายละเอียดใน facebook.com/bannerproducts แล้วก็ร่วมเล่นเกมตอบโจทย์ที่มีมาให้นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมากมายนะครับนี่ผมก็เลยนี่ให้แจ็คเนี่ยไปลองเล่นมาแล้วครับคุณผู้ชมแต่ที่สำคัญคือพรุ่งนี้เขายังมีเกมทดสอบความจำแบบไฮเทคให้คุณได้ลองช็อปจากจอทัชสกรีนด้วยนะครับช็อปได้แค่ไหนก็รับรางวัลไปแค่นั้นซึ่งเราสามารถตอบผิดได้3ข้อเท่านั้นนะครับ งานจะมีที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะลานกิจกรรมชั้น1ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปและวันนี้นะครับต้องขอบอกเลยนะครับคุณหมอนะฮะขอบคุณมากๆครับที่ว่ามาพูดคุยกับเราอีกนิดนึงก่อนจากกัน
ครับ
วิธีหัวเราะให้หายเครียด นี่ยังไงครับ
ต้องหัวเราะมาจากข้างในนะครับแล้วก็ผ่อนคลายตัวเอง
สมมติว่าวันนี้เราเครียดอยู่
ครับ
มันจะเฟกเหรอครับ <laughs> มันยังไงครับ
ไม่ได้เราทำไม่ได้ครับเราอาจจะต้องนึกถึงประสบการณ์เก่าๆที่เราเคยมีความสุข
ครับ
นะครับบางคนอาจจะดูคลิปวิดีโอสนุกๆเอาวู้ดดี้ไปดูย้อนหลังแล้วฮาขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เริ่มหัวเราะเนี่ยโดยการที่หายใจเข้าลึกนะครับตอนหายใจออกเนี่ยปล่อยให้สุดเลยอาจจะหัวเราะพร้อมกับทำท่าทางต่างๆเพื่อผ่อนคลายตัวเอง
อ่า อ่า อ่า
ได้
<laughs> อ่า
ได้แต่อาจจะต้องอยู่ในที่ระโหฐาน
อ่าแล้วมันช่วยจริงๆ
นะครับ ช่วยได้เพราะการหัวเราะเนี่ยนะครับมันหลั่งสารเอนโดรฟินสารแห่งความสุขทำให้เราผ่อนคลายขึ้นมาเยอะเลยครับ
เนี่ยนะครับอย่างน้อยวันนี้2อย่างครับความจำของคุณจะดีขึ้นและอารมณ์ของคุณจะดีขึ้นในเช้าวันศุกร์แบบนี้พักกันแป๊บหนึ่งครับ